สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพรเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน เมื่อก่อนใครๆก็บอกว่าผมเนี่ยดัดเสียงครับท่านผมไม่ได้ดัดเสียงหรอกครับคือ ที่ผมพูดไม่ชัดคือฝัดผมน่ะฟันหลอนะครับท่านมันก็เลยออกมาลักษณะแบบนี้ครับไม่ได้ดัดเสียงอะไรเลยก็พูดตามปกติธรรมดานี่แหละครับท่าน แต่มันเสียงไม่ค่อยดีก็เพราะว่าและผิดที่ผิดถูกนั้นตอนนั้น คือผมยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยครับแต่ตอนนี้มีข้อมูลแล้วครับท่านมันก็เลย อาจจะผิดมั่งนิดๆหน่อยๆนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่านสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กเหรียญนี้นะครับท่านปีพ.ศ.นี้นะครับท่านลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่านคิวโพนิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ดูดิครับนี่ทองแดงนะครับอยู่ด้านในนะครับ แล้วเราพี่กลับไปดูด้านหลังว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่าน และติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ พี่กลับไปดูด้านหลังนะครับนี่ครับประเทศไทยพ.ศ. 2549ครับท่านโอ้ย2549เนี่ยผลิตเยอะนะครับเนี่ยตอนที่ผมดูเนี่ย เยอะครับผลิตเยอะมากเลยครับท่าน100 กว่าล้านเหรียญเลยครับสำหรับปี2549นี้ครับท่าน เรามาดูกันว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่านและถ้าใครมีอยู่นะครับตอนนี้หายากมากนะครับจริงอยู่จะผลิตเยอะก็จริงแต่ตอนนี้ ในระบบหมุนเวียนแทบจะไม่มีแล้วครับท่านเพราะว่ากองกษาปณ์ออกมารับ แลก ทุกวันทุกวันเลยนะครับเรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปี2549เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่128,903,000 เหรียญนะครับท่าน128,903,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC แล้วก็ให้จิ๊บจิ๊บครับ เหรียญละ60 บาทนะครับท่านถ้า UNC นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นหรอครับเท่าไหร่หรอครับ ยังไม่มีราคานะครับท่านยังอยู่ที่ราคาหน้าเหรียญอยู่นะครับ